วันนี้เรามีภารกิจไปห่อขนมเทียนกับยายทวด ขนมเทียนกินขนมเทียนที่สวัสดีค่ะเจเจนะคะกลับมาช่อง JIAJIAcademy วันนี้เราจะมาคุยกัน เรื่อง วิธีการห่อขนมเทียนนั่นเองค่ะ เนื่องจากใกล้วันศาสตร์จีนแล้ว ที่เขาจะมาไหว้ขนมเทียนขนมเข่งกัน แล้วก็เลยต้องมาห่อขนมเทียนนั่นเองค่ะ วันนี้ กลับมาที่ตอนเจียชวนเจี๊ยะที่คลิปที่แล้วเจียไปบดมันมา อย่าลืมไปฟังกันได้ และวันนี้เราไม่ได้มาเดียวๆ แต่เรามาพร้อมกับแขกรับเชิญทั้งหมดสองคนด้วยกันหนึ่งก็คือคุณยาย สองก็คือยายทวดนั่นเองค่ะ เดี๋ยวจะไปห่อขนมเทียนที่บ้านเขากัน ก่อนจะไปฟังอย่าลืมกดติดตามจีเจียแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอตัวไป ไปไปไปที่บ้านของคุณยายแล้วก็ยายทวดก่อนนะคะ ฟิว ทาดาตอนนี้เรามาอยู่ที่บ้านยายทวด แล้วนะคะเราก็จะมาห่อขนมเทียนกัน แป้งกับไส้เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือ ยายทวดไม่กล้า ไม่กล้าเข้ากล้องเขินกล้องเห็นแต่มือแล้วกันนะคะ อย่างแรกนะคะก็คือเราจะต้องเตรียมใบตองวางแบบนี้ก็คือ นะ จากนั้นก็พับเป็นกลวย
เจียเจียเนี่ยมาเข้า
พอทำเป็นกลวยอย่างนี้ แล้วพอเสร็จปุ๊บเราก็จะเอาแป้งของเราตรงนี้มาห่อกับไส้
ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะ
ต้องกลับแป้งให้พอกับไส้นะคะ
ใช่ค่ะกาต่อ
แล้วก็ชุบด้วยน้ำมันหมู จากนั้นก็หยอดลงมาบนกลวยอันนี้ค่ะ
อ่าได้ค่ะแล้วก็ชุบน้ำมันหมูเพื่อไม่ให้มันติดใบตองเวลาสุก
ใช่ค่ะ ต้องใช้น้ำมันหมูนะคะน้ำมันพืชปุ๊บ
โอเค ค่ะ
คุณภาพเสียของเสียเลยค่ะ
ค่ะรสชาติจะไม่ดีค่ะ
ที่เห็นของมีอยู่แค่นี้ เพราะว่าจริงๆอ่ะยายทวดห่อเสร็จไปแล้วค่ะ อันนี้เหลือไว้ให้เจียเจียเล่น เอ้ย ห่อค่ะ
โอเคเห็นไหม
เอาขึ้นมาเสร็จปุ๊บก็ทำอย่างนี้
ใช้ได้
ทำเสร็จก็กลัดค่ะ กลัดด้วยไม้ หนึ่ง
แทงไปเลยไม่ต้องกลัวเจ็บลึกๆหน่อย ไม่ต้องกลัวเจ็บไม่เจ็บ
สอง
อีกไหมเออเอาเอาให้ดูดูหน่อย
โอเค พอเสร็จแล้วก็จะได้อย่างนี้ค่ะ
เออสวยด้วยเห็นไหม
โอเค ก็จะได้อย่างนี้ ตอนนี้ เราก็มีกล้วยที่สอนแล้วนะคะ ต่อไปก็คือให้คนมือเลอะ ใส่ ลงไปค่ะ พอเสร็จแล้วก็เราก็จะได้อย่างนี้ แล้วก็จับแบบนี้ค่ะ
เออใช่
แล้วอันนี้ลงมา
โอเค
ยายทวดบอกว่าขั้นตอนนี้ปกติก็ใส่ถุงมือแหละ เพราะไม่งั้นมือจะมันแผลบเลยค่ะ
เอออย่างเงี้ยอ่ะลองคว่ำดู
โอเคค่ะ ได้แล้ว ขนมเทียนของเรา แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องรอนึ่งด้วยค่ะ อันนี้เราจะปั้นเองทำเองนะคะ อย่างแรกก็คือหยิบแบบอย่างนี้
ทำให้กลม
แล้วก็ปั้นกลมๆกลม
ๆแล้วไปแบะ มือเดียวนะคะได้
แล้วก็
เออแผ่ไปแผ่ให้มันบางๆ
เราก็จะได้อย่างนี้นะคะ
แล้วเอาไส้
แล้วเราก็จะ
ไส้วางเลยค่ะ
อึบ เอาไส้ไส้ก็จะปั้นเป็นกลมๆมาเรียบร้อยแล้ว ก็วางไปอย่างนี้ นี่เราปั้นเองไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอเลย เรียบร้อยแล้วค่ะ ขนมเทียนปั้นเองมันมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราเอาขนมเทียนที่เราห่อไว้เสร็จแล้ว ไป นึ่งพร้อมกับขนมเทียนที่เราทำไว้แล้วนะคะ ตอนนี้ขนมเทียนของเรานึ่งเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็พักคลายร้อนอยู่ในกระด้งนี้ เดี๋ยวเราจะไปกินกัน งำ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  ขนมเทียนกินขนมเทียนที่ ตอนนี้ ขนมเทียนของเราเสร็จกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามากินกัน แกะ แกะ น่ากินมาก เทียนจ้า กินนะคะ อือหืออร่อยมากเลยค่ะนุ่มเหนียน ร้านก็เป็นอย่างนี้เลยค่ะ โอเค นี่สวยแบบนี้ แต่มันขึ้นมา อืมสุกอ่ะสุกอ่ะ อร่อย เห็นมากเลยค่ะ นุ่มมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็เราก็ได้ขนมเทียนออกมา อยู่ในอันนี้แล้ว ถ้าใครอยากกินขนมเทียนยายทวดอร่อยๆแบบนี้เดี๋ยวเจียจะลงเบอร์โทรไว้ สั่งได้เลยนะคะ กล่องละ สิบสอง ลูกราคา หนึ่งร้อยสิบห้า บาท แต่ถ้าบอกว่าติดตามช่องเจียเจียแล้วยายทวดใจดีลดให้เหลือกล่องละ หนึ่งร้อย บาทเลยค่ะ ขนมเทียนบ้านเรา <laughs> ขนมเทียนบ้านเรานี่มันนุ่มเนียนมากๆเลยค่ะ อย่าลืมไปซื้อกันได้นะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันนะคะสำหรับคลิปนี้ ขอตัวไปกินขนมเทียนก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ